นิทานเรื่องฮิปโปอย่าประมาท การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าทึบใกล้แม่น้ำใหญ่ มีฮิปโปตัวหนึ่งชื่อว่าฮิปโปหาญฮิปโปหาญเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่แข็งแรง และเชื่อว่าตนเอง เป็นสัตว์ที่ทรงพลังที่สุดในแม่น้ำไม่มีใครกล้า ต่อกรกับมันทุกวันฮิปโปหาญจะลงไปเล่นน้ำ ในแม่น้ำกินหญ้าและต้นไม้อ่อนริมน้ำอย่าง สบายใจมันไม่เคยระวังภัยจากสัตว์อื่นใด เพราะคิดว่าตัวมันใหญ่และแข็งแรงกว่าสัตว์อื่นๆ ในละแวกนั้น วันหนึ่ง ขณะที่ฮิปโปหาญกำลังแช่น้ำอยู่ อย่างสบายใจก็ได้พบกับเต่าแก่ตัวหนึ่งชื่อว่า เต่าตั้งใจ เต่าตั้งใจเห็นฮิปโปหาญอยู่เพียง ลำพังก็ทักขึ้นมาและเตือนว่าเจ้าฮิปโป เจ้าควรระวังภัยบ้างนะ แม่น้ำนี้มีจระเข้อยู่เยอะ บางตัวอาจจะใหญ่และอันตรายกว่าที่เจ้าคิดไว้ ฮิปโปหาญได้ยินดังนั้นก็หัวเราะเสียงดัง และพูดว่าจระเข้หรือข้าตัวใหญ่ขนาดนี้ จะมีจระเข้ตัวไหนทำอะไรข้าได้ ข้าจะเดิน ไปที่ไหนในแม่น้ำนี้ก็ได้ ไม่มีใครกล้าสู้ข้าหรอก เต่าตั้งใจฟังแล้วก็ไม่ว่าอะไร ได้แต่ถอนหายใจและเดินจากไป หลายวันต่อมา ขณะที่ฮิปโปหาญกำลังเดิน เลาะริมน้ำไปเรื่อยๆ ด้วยความประมาท มันไม่รู้เลยว่ามีจระเข้ตัวใหญ่ชื่อจอมเขี้ยว ที่แอบซุ่มอยู่ใกล้ๆ จอมเขี้ยวเห็นฮิปโป หาญเดินเข้ามาในเขตของมันโดยไม่ระวังตัว ก็คิดว่าฮิปโปตัวนี้ดูอ่อนแอและไม่ระวังตัวเลย เราน่าจะลองจัดการดูสักครั้ง ทันใดนั้น จอมเขี้ยวก็พุ่งตัวขึ้นจากน้ำและงับเข้าที่ขาของฮิปโปหาญอย่างแรง ฮิปโปหาญเจ็บปวดและตกใจมาก มันพยายาม ดิ้นรนเพื่อให้หลุดจากปากของจระเข้ แต่จอมเขี้ยวกัดแน่นไม่ปล่อย ทำให้ฮิปโป หาญรู้สึกเสียใจที่ตนเองประมาทเกินไป ขณะที่ฮิปโปหาญกำลังลำบากอยู่นั้น เต่าตั้งใจผ่านมาเห็นพอดี มันจึงรีบช่วย โดยเข้าไปกัดหางของจระเข้ จอมเขี้ยวตกใจ และหันมามอง จึงเผลอคลายขาของฮิปโปหาญออก ฮิปโปหาญจึงรีบใช้แรงทั้งหมด พาตัวเองหลุดออกมาได้ หลังจากที่รอดพ้นจากอันตราย ฮิปโปหาญจึง รู้สึกสำนึกผิดและกล่าวขอบคุณเต่าตั้งใจ ข้าขอบคุณเจ้ามาก ข้าไม่คิดว่าเจ้าตัวเล็กเช่น เจ้าจะช่วยข้าได้ เจ้าทำให้ข้ารอดชีวิต เต่าตั้งใจยิ้มแล้วตอบว่า ความใหญ่หรือเล็กของตัว ไม่สำคัญเท่ากับความรอบคอบ เจ้าควรจำไว้ ว่าการระวังตัวและไม่ประมาทเป็นสิ่งสำคัญ เพราะไม่ว่าเราจะตัวใหญ่แค่ไหนก็อาจพลาดได้ ฮิปโปหาญพยักหน้ารับ และสัญญากับตัวเองว่า ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปมันจะไม่ประมาทอีกแล้ว และจะใช้ชีวิตด้วยความรอบคอบมากขึ้น ทำให้แม่น้ำและป่ารอบข้างสงบสุขและ ปลอดภัยจากการประมาทของใครๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การประมาทอาจนำมาซึ่งอันตรายที่คาดไม่ถึง การรอบคอบและการระวังภัยเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกคนไม่ว่าจะมีพละกำลังมากแค่ไหน นิทานการ์ตูนคติสอนใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ